ประกาศรางวัลกิจกรรมสวัสดีปีใหม่พุทธศักราช 2565 จากเพจหมอฟันลงจอนะคะ มีผู้ร่วมกิจกรรมและทำตามกติกาได้ครบตามเวลา 14 ท่านนะคะ ปีนี้เพื่อนของเพจเราได้สนับสนุนของขวัญปีใหม่มาทั้งหมด 10 ชุดค่ะ ไปลุ้นกันว่า 10 ท่านใครน่าจะได้รับของขวัญปีใหม่จากเพื่อนของเพจเรานะคะ ยาสีฟันโฮโฮเอมุเป็นยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ 1,500 ppm เพื่อการป้องกันฟันผุได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทั้งนี้ต้องระวังการกลืนยาสีฟันเหมือนเช่นยาสีฟันฟลูออไรด์ทั่วไปด้วยนะคะ เพื่อนของเพจฝากมาบอกสวัสดีปีใหม่ แล้วใครได้รับของขวัญไปลองใช้แล้ว คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าชอบรสไหนใช้แล้วเป็นยังไง เราที่นี่ก็ได้หรือจะไปรีวิวให้ที่เพจโฮโฮเอมุเขาก็ได้นะคะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า 10 ท่านนั้นเป็นใครนะคะ หมอเรียงหมายเลขลำดับจากคนที่เม้นก่อนคนแรกนะคะ ก็เป็นหมายเลข1นะ หมอจะใช้แอปพลิเคชัน Random UX อ้าว มาลุ้นกันเลยนะคะ ท่านที่1หมายเลข 14 ท่านที่2 หมายเลข 10 ท่านที่3 หมายเลข 8 ท่านที่4 หมายเลข 7 ท่านที่ 5 หมายเลข 4 ท่านที่ 6 หมายเลข 5 ท่านที่ 7 หมายเลข 9 ท่านที่ 8 แล้ว หมายเลข 1 ค่ะ ท่านที่ 9 หมายเลข 11 และท่านสุดท้ายนะคะ แต่แดน หมายเลข 13 ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ แสดงความยินดีกับคนที่ได้รับของขวัญด้วย ส่วนใครพลาดไปไม่ต้องเสียใจนะ เรายังมีความรู้ดีๆ ฟรีๆ จากเพจหมอฟันลงจอ รอให้ทุกๆคนตลอดทั้งปีนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ